ก่งคำพูดเขาทำได้แค่ยิ้มแล้วก้มหน้าทำงานต่อ แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือคำพูดเหล่านั้นมันค่อยๆ ขยี้ใจพิมพาอย่างช้าๆ และสุดท้ายวันที่คณินกลัวที่สุดก็มาถึง วันที่เธอเดินมาบอกว่าเราคงไปกันไม่รอด คณินพูดไม่ออกเหมือนลมหายใจถูกดึงออกจากอก เขาถามเหตุผล เขาขอให้เธอลองอีกครั้ง แต่คำตอบที่ได้คือความเงียบและหลังหันกลับไป พร้อมน้ำตา เขายืนอยู่กับรถเข็นท่ามกลางสายตาของแม่ค้าคนอื่นที่เริ่มซุบซิบต่อว่า และซ้ำเติม เห็นไหมล่ะคบตั้งแต่เด็กมันก็แบบนี้ พ่อค้าแบบนี้ใครจะอยากฝากชีวิตด้วย ดีแล้วที่เลิก เดี๋ยวเสียอนาคตหมดคณินยิ้มทั้งที่ในอกแตกเป็นเสียงๆแต่ก็ยังยืนขายต่อ เพราะชีวิตต้องไปต่อ จนคืนหนึ่ง ระหว่างที่ร้านกำลังจะปิดเกิดเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้โชคชะตาเขาเปลี่ยนไปอีกครั้ง เสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังมาจากลานจอดรถหลังตลาดคณินรีบวิ่งไป ก็พบหญิงสาวคนหนึ่งถูกคนร้ายกระชากกระเป๋า เธอล้มลงกำลังจะถูกทำร้าย คณินไม่คิดอะไร เขาวิ่งเข้าไปช่วยผลักคนร้ายออกจนตัวเองโดนตีที่แขน แต่ก็ยื้อจนคนร้ายหนีไปได้ หญิงสาวคนนั้นคือพลอยใสลูกสาวคนเดียวของคุณนายสีนวลวันนั้นเธอมองคณินด้วยสายตาที่แตกต่างจากทุกคน สายตาที่ไม่ใช่การดูถูก แต่เป็นความประทับใจ และความจริงใจที่เห็นจากการกระทำหลังจากวันนั้นพลอยใสเริ่มแวะมาที่รถเข็น เริ่มคุย เริ่มฟัง เริ่มรู้ว่าคณินไม่ใช่แค่พ่อค้าข้างทาง เขาเป็นคนอ่อนโยน ขยัน สู้ชี